วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่สิบสอง กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวานเป็นวันมาฆบูชา พวกพระสงฆ์ คณะศรัทธาญาติโยมได้มาประทักษิณ ที่ศาลาหลังนี้ล่ะ พระทั้งหมดสี่สิบเอ็ดรูป หลวงพ่อบอกว่าเมื่อวานบอกว่า ครูบาทั้งหลาย น่าจะทดลองทดสอบ น่าจะทดลองดูนะ อดปกยา ให้อดนอนถือเนชชินะ เอาถือเนชชิตลอดทั้งคืนเลยสิ ครูบาคงจะถือเนชชิมาเมื่อคืนเนี่ย ก็เลยงดอาหารทั้งยี่สิบสององค์เนี่ย ครูบาคงจะเบิกถอยหลังมา พระงด พระลงมาฉันยี่สิบสองรูป งดฉันสิบเก้ารูปนะคุณนะ เพราะนั้นดูดูดูสึกว่าพระบางตานะวันนี้ พระบางตา งดฉันทั้งสิบเก้ารูป ท่านคงจะถือเนชชิ ทั้งคืนว่าเมื่อคืนเนี่ยปงพ่อบอกว่าอดดูสิ อดนอนดูสิ ปัจจกุบาลในครั้งพุทธกาลท่าน ถือเนชชิ อธิษฐานจิตจะไม่นอนสามเดือน จะเอาอริยบทสอง คือเดินกับนั่ง จะไม่นอน ตลอดไตรมาสสามเดือน หลวงพ่อก็เลยบอกว่าพระทดลองดูสิพระน้อยพระหนุ่มครูบาทั้งหลาย น่าจะทดลองดูอดอดนอนดูสิ ภาวนาทั้งคืนดูเป็นยังไง เพราะนั้นวันนี้ ครูบา คงจะอดนอนมาเมื่อคืนนี้ พอวันนี้ก็เลยเบิกถอยหลังใช่ไหม แต่วันนี้จะมีการบวชพระนะ รู้สึกว่านาคญาติของพี่น้องของนาค คงมา นี่ที่จะบวช นาควันนี้สามสามนาค บวชพระ บวชนาค สามสามคนวันนี้ ฉันจะงานเสร็จแล้วก็คงจะเข้าไปข้างใน แล้วก็วันนี้ให้ช่วยๆกันดูนะพวกครูบาทั้งหลาย รู้สึกว่า คณะทางสกลนคร ก็จะเข้ามานะวันนี้ตอนสายๆ ตามกำหนด ที่ได้พูดกับ มีจดหมายมานะให้ช่วยๆกันดู พวกหนังสือธรรมะนะ แจกลูกหลาน ลูกหลานเข้ามาสู่วัดวาศาสนา อย่างน้อยก็เนี่ย มีหนังสือธรรมะ เอาไปอ่านเอาไปศึกษา หลวงพ่อมองไม่เห็นอย่างอื่น ถ้าจะมองให้ แจกเหรียญหรือแจกพระเครื่องให้ พอแจกไปแล้วก็ ดีใจแต่ทีแรกนั่นนะ พอได้ไปแล้วก็ ใช้ กล้องส่องแล้วส่องอีก เสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ ในตู้ใน หับซะ นานๆไป ผลที่สุดคน หมดความสำคัญ เป็นไหมแต่รุ่นไหนมันดัง อันนี้หนังสือธรรมะเนี่ยมันดังอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าเราหยิบขึ้นมาอ่านเมื่อไร ก็เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจของเราตลอดเวลา เพราะนั้นหนังสือธรรมะ ถ้าเรา ได้ไปแล้วก็เก็บไว้ที่สูง ไว้หิ้งพระบ้างไว้ที่ตู้บ้าง ไว้ที่ปลอดภัย ในเมื่อ คราว ทุกข์ใจขึ้นมา เมื่อทุกข์ใจขึ้นมา เราก็หยิบหนังสือธรรมะมาอ่าน พอมาอ่านก็เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจเป็นธรรมคำสอน หาวิธีทางออก ทางด้านจิตใจของเรา เพราะนั้นหนังสือธรรมะเนี่ยมีประโยชน์นะลูกหลานนะ ที่หลวงพ่อแจกไปหลวงพ่อมั่นใจ เพราะว่าเมื่อเรา ได้หนังสือไปแล้วนะ จะไปทิ้งทิ้งขว้างขว้างแต่บางคนก็ไม่ไม่รู้จักคุณค่า พอได้ไปแล้วก็พอได้ของฟรีใช่ไหมล่ะ ผลที่สุดก็ไปทิ้งทิ้งขว้างขว้างก็ไปชั่งกิโลขาย ก็มีมากต่อมากเหมือนกัน ก็น่าเสียดาย เหมือนกับ ไก่แจ้เห็นพลอยลักษณะอะไร เห็นเพชร เขี่ยหาอาหารไป เขี่ยเขี่ยไปไปเห็นเพชร ที่มันหลุดจากหัวแหวนของเขา ไก่แจ้ก็ลำพึงขึ้นมาเออถ้าหากว่าเจ้าเนี่ยนะ ไปอยู่ในหัวแหวนของเขา ในมนุษย์ คงจะมีคุณค่า แต่สำหรับเราที่เป็นไก่ มองดูแล้ว สู้เม็ดข้าวสารเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้นะ นะ มันเปรียบเทียบว่า เพชรเม็ดหนึ่งกับข้าวสารสู้เม็ดข้าวสารเม็ดหนึ่งไม่ได้ แต่ถ้ามันไปอยู่ใน ในหัวแหวนของมนุษย์นะ แปลว่าเม็ดเม็ดเพชรเม็ดนั้น มีราคาเหมือนกับข้าวหลายตันเลย <laughs> ไม่ใช่เม็ดเดียวนะ เป็นหลายตัน เพราะอะไรเพราะมันมีราคา นี่แหละ ของที่มีคุณค่า ขึ้นมาได้ก็เพราะ คนที่เอาไปนั่นนะรู้จักประโยชน์นะ ถ้าว่าไม่รู้จักประโยชน์ เอาไปแล้วก็ไปทิ้งทิ้งขวางขวางก็น่าเสียดายนะ เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลาย ที่หลวงพ่อได้พูดได้ฟังเนี่ย หนังสือธรรมะที่แจกไปนี่มากต่อมาก ที่ลงทุนเนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย ที่แจกหนังสือเล่มสุดท้ายเนี่ย หมื่นเล่ม เพื่อเอามาแจก หมื่นเล่ม เล่มละเท่าไหร่เล่มละสี่สิบบาทห้าสิบสตังค์ฮะ ถ้าคิดเป็นเงินออกมาก็สี่แสนกับห้าพันบาท จะได้จ่าย ทางบริษัทพิมพ์หนังสือ แต่หลวงพ่อเองไม่เสียดายเงินนะ ไม่ได้เสียดายเงิน ที่แจกหนังสือไปเสียดายแต่ลูกหลานไม่เอาไปอ่านเท่านั้นนะ ถ้าลูกหลานเอาไปอ่านคณะสัตยาญาติโยมเอาไปอ่านนะหลวงพ่อมั่นใจว่าหนังสือนี่จะเปิดจะเกิดประโยชน์สำหรับลูกหลานผู้ได้ฟังได้ศึกษานะ แต่ถ้าว่าผู้ใด ไม่สามารถที่จะอ่านได้ หรือไม่ เอาไปแล้วไม่ได้อ่าน <coughs> ก็ไม่ควรจะเอาไปเหมือนกันนะ เพราะหนังสือมันมี ราคามันมีคุณค่า แต่โดยมากของฟรีแจกไปเท่าไหร่ก็รับไป รับไปหมดนั่นนะพอไปเสร็จแล้วเห็นเขาได้ก็ได้ตามเขา พอได้ไปแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างขว้างจุดนี้ น่าเสียดายนะ เสียดายหนังสือธรรมะของดี ไม่ไม่มีคุณค่าสำหรับ ผู้ที่รับไปแล้วไม่รู้จักคุณค่านะ แต่ทีนี้ทางนั้นที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ยก็เตือนต้น เตือนลูกหลานทุกคน ให้รู้จัก เอาหนังสือธรรมะไปสอนตนเอง ถึงเราพวกเราจะอยู่ห่างไกลจากครูบาอาจารย์ จากพระสงฆ์จากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่เมื่อเราได้หนังสือมานะ่ะ เราก็มาอ่าน มาอ่านมาศึกษา มันก็ช่วยความจำของเราส่วนหนึ่งอีกเหมือนกันนะ ทางถ้าพูดตามหลักวิชาแพทย์วิชาหมอแล้วก็มีประโยชน์อีก เพราะเหตุไรเพราะหนังสือธรรมะหนังสือนะ เขาบอกว่า ควรจะอ่านหนังสือ ผู้สูงอายุนะผู้สูงวัย ควรจะอ่านหนังสือ อย่างน้อยวันละสามสิบนาทีครับ ทำไม ก็บอกว่าเหมือนกับเราออกกำลังกำลังกายลักษณะอย่างนั้นแหละ ถ้าว่าคนใดก็ตามไม่ออกกำลังกายนะ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน เพอเผลอเห็นว่าลูกหลานของของตนเองมาก ข้าไม่เดินก็ได้ให้ลูกหลานหามก็ได้นะ ผลที่สุดลูกหลานก็หามใช่ไหม พอลูกหลานมาก ผลที่สุดตัวเองก็เดินไม่ได้เพราะอะไรเพราะผังผืดมันติดนะเพราะมันไม่ได้ออกกำลังกาย นี่แหละการออกกำลังกายนะครับถ้าใครช่วยตนเอง เอ่อ ทำอะไรเดินชอบเดิน ชอบทำงาน ชอบช่วยให้ร่างร่างกายของเราเคลื่อนไหวอยู่ตลอด คนนั้นจะช่วยตนเองได้ตลอดเมื่ออายุมาก ก็ยังช่วยตนเองได้นะ แต่ถ้าว่าผู้ใดขี้เกียจเดินขี้เกียจ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นั่งแล้วก็นอนเนี่ย ไม่นานหรอก คนนั้นจะเดินไม่ได้นี้ก็เหมือนกันทางสมองก็เหมือนกัน ถ้าว่าเราไม่ได้ออก เราไม่ได้ใช้ความจำ แต่ละวี่แต่ละวันคิดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยแต่ละวี่แต่ละวันไม่รู้คิดเรื่องอะไรต่อมีอะไร ผลที่สุดก็เลยเป็นอัลไซเมอร์เข้ามาเนี่ย แต่ถ้าว่าพวกเราอ่านหนังสือ อ่านไปแล้ว หน้าหนึ่ง เราก็ปิดไว้ซะก่อนแล้วก็ทบทวนว่าเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยเราเราอ่านหนังสือเรื่องอะไร เขาพูดเรื่องอะไรในหนังสือเนี่ย จากนั้นเราก็จำได้นะ พอจำได้ในหนังสือ หรือจำไม่ได้ทำไม่จำไม่ได้อ่านใหม่อีก ทบทวนอีก อ่านอีกสักรอบ จากนั้นก็นั่งอีกทบทวนอีกเราอ่านเราอ่านเรื่องอะไร นี่แหละอันนี้เป็นการทบทวนทางสมองนะ คนนั้นจะไม่หลงไม่ลืมง่ายๆจะจำได้เป็นการฝึกสมองในไปในตัวเหมือนกับเราออกกำลังกายลักษณะอย่างนั้นแหละ เพราะนั้นลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมทุกคนนะ เรื่องอ่านหนังสือธรรมะพออ่านเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์ ปรับปรุงกายวาจาใจของเรา บางคนก็เนี่ยขี้โมโห เห็นอะไรก็โกรธลูกหลาน แต่พออ่านหนังสือเข้าไปแล้วหนังสือธรรมะนะ ในหลักธรรมคำสอนของว่าเออจะไปโกรธทำไม รู้จักปล่อยรู้จักวางบ้างสิ รู้จักปล่อยรู้จักวางบ้างสิ จะไปโกรธอะไรมากมายนักหนา เพราะว่า ชีวิตของพวกเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายตายไม่เป็นไม่ใช่นะ ควรจะยืดควรจะ ยืดหยุ่น สิ่งไหนควรปล่อยสิ่งไหนควรวาง สิ่งไหนควรยึด ควรมันควรจะใช้ปัญญานะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อย่างไม่ได้อย่างใจของตนเองแล้วก็ เออโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง เออ เหมือนกับเรื่องนั้นเป็นจริงเป็นจังจริงๆ แต่เรื่องนั้นมันก็เป็นมันเกิดขึ้นมาชั่วครั้งชั่วคราว เออแล้วก็นะถ้าเรารู้จัก ปล่อยวางลงไปบ้าง เออ บางทีก็บางทีคนเรา ลูกหลานบางคน ญาติพี่น้องบางคนเพื่อนฝูงบางคน เออเขาก็ อาจจะไม่รู้ อาจจะถลำเข้ามาอาจจะพูดออกมา ถ้าเรามีแต่โกรธให้เขาอย่างเดียวก็หัวฟัดหัวเหวี่ยง มันก็เป็นทุกข์ใจของเราเหมือนกันนะ เราก็ต้อง คิดดูเออบางทีเราก็มีเหมือนกันวะ เมื่อเราเมื่อทำอย่างนี้เราก็มีเหมือนกัน แล้วก็ทำให้เขาเหมือนกันบางครั้ง อย่างที่เขาทำให้กับเราเนี่ย เอาเถอะ เราก็เตือนบอกเขาซะ อย่าทำ จากนั้นเราก็ปล่อยวางทางด้านจิตใจ โกรธไปก็เท่านั้นล่ะ ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรไปก็เท่านั้นล่ะ มันไม่เกิดประโยชน์ แต่บางคนไม่เป็นอย่างนั้นนะถ้าพอโกรธให้ใครกับ ไม่เผาผีจีกระดูกกัน ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกันอีกต่างหาก ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านเวรจะระงับ ไม่ได้ถ้าหากว่าพวกเรายังจองเวรกันอยู่ เวรจะระงับได้ถ้าหากว่าพวกเราไม่ผูกเวรไม่จองเวรกัน เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะแต่ยึด ยึดในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละไว้นะในใจ ถ้ารักใครก็จะไปรักมากจนเกินไป จะเมื่อพัดภาคจากกันไปนั่นนะหลงห่มร้องไห้ เส้นเลือดแตกในสมองอีกต่างหาก เพราะอะไรเพราะรักกันจนเกินไป อีกสักวันหนึ่งเราต้องคิดไว้ในใจนะ คิดไว้คิดเป็นภาษาใจของตนเอง อีกสักวันหนึ่งเราจะต้องตายจากเขา เขาจะต้องหนีจากตายจากเรา ถึงจะรักก็เท่านั้น ถึงจะโกรธให้เขาก็เท่านั้น อีกสักวันหนึ่งพวกเราจะต้องแยกย้ายกัน อันไหนคือคุณงามความดีความดีมีไหม เราควรจะเอาความดีออกมา สู่กัน เว้นเสียแต่ว่าคนนั้นมันเกินไปแล้วก็เตือนซะบอกซะ ดุด่าว่ากล่าวซะ เสร็จแล้วก็ ให้แล้วแล้วกัน อย่าไปผูกพยาบาท อย่าไปผูกอาฆาต อย่าไปโกรธกันจนเกินไป ถ้าโกรธกันเกินไปก็ไม่ดีนะ ถ้าไม่โกรธเฉลย เขาทำอะไรก็เฉย ก็ไม่ได้นะ ไม่มีรถไม่มีกฎไม่มีระเบียบ ในแถวสายหลวงปู่มั่น หลวงพ่อจะพูดให้ลูกหลานฟัง บางทีครูบาอาจารย์เนี่ยโกรธอย่างหลวงตามหาบัวนะ หลวงปู่มั่นก็เหมือนกัน แต่หลวงหลวงพ่อแล้วไม่ทัน หลวงพ่อแล้วไม่ทันหลวงปู่มั่นนะ แต่หลวงปู่ล่าท่านบอกโอ้หลวงปู่มั่นเนี่ยดุจริงๆท่านว่านะ ดุจริงๆพอผิดเรื่องอะไรขึ้นมาโอ้โห ชี้หน้าชี้ตาดุ แต่พอดุแล้วก็แล้วไป ในเรื่องนั้นจบ แต่ท่านบอกแต่ท่านบอกว่า ความโกรธเนี่ยใช้อาการของความโกรธเนี่ยดี แต่อย่าไปโกรธนะท่านว่านะ มันทำได้ไหมปุถุชนมันทำไม่ได้นะ ถ้ามันโกรธมันโกรธออกมาจากใจจริงๆแต่ ผู้ที่ฝึกหัด ทางด้านจิตใจและอย่างหลวงปู่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านท่านท่านทำท่านโกรธท่านใช้อาการของความโกรธ แต่ท่านไม่โกรธ ถ้าหากว่าไม่ใช้อาการของความโกรธ จะปกครองไม่ได้ท่านว่านะ เอออะไรก็เฉย ใจดีไปหมดผลที่สุดก็เลยเละๆเทะๆไปหมด เพราะนั้น สิ่งไหนที่มันผิดหลักพระธรรมวินัย ผิดกฎกติกาเนี่ยต้องชี้นิ้วทันทีหยุดนะอย่าทำนะ ทำท่าขึงขัง ตาเขียวปัดอีกต่างหากนะ แต่พูดพูดไปแล้วก็จบไป เออ ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองแต่อย่าทำอีกนะ ถ้าทำอีกต้องไล่หนีจากวัดนะ นี่คือครูบาอาจารย์ท่าน ต้องใช้อากัปกิริยานั้นคือใช้ความโกรธ แต่ท่านไม่โกรธนะ แต่ปุถุชนมันทำยากนะ แต่พระอริยะแล้วท่านทำง่ายทำได้ เพราะ การอยู่ด้วยกันเนี่ย จะไปดีทุกอย่างก็ไม่ได้ จะไปโมโหโกรธาทุกอย่างก็ไม่ได้ถ้ามันผิด ถ้าหากว่าไม่เอาชัดเจน มันก็ไม่เข็ดเหมือนกันนะ พอมันกิเลสกิเลสมันดื้อด้านนะ แต่พอมันดื้อด้านขึ้นมาแล้วท่านก็ใช้แบบหมัดหนักๆด่าแบบชี้นิ้วเลย เออ พอผลที่สุดแล้วก็จบนะ แต่ถ้าว่าไม่ฟังอีก นี่แหละครั้งที่สองครั้งที่สามเท่านั้นแหละ แปลว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วท่าน ต้องไล่ออกนะ เห็นไหมนะ อย่างพระพุทธเจ้า พระบรมครูบรมครูของพวกเราเนี่ย ท่านก็เป็นคนดีนะเออ ท่านบริสุทธิ์หมดทุกอย่าง แต่ท่านทำไมอย่างเทวทัตเนี่ย ไปทำให้กับท่านท่านก็ว่าเทวทัตไม่ดี เออท่านก็ว่าไม่ดีท่านก็ดุนะ เออ บางทีพระเทวทัตเข้าไปขอ จากพระพุทธเจ้าว่าขอปกครองสงฆ์ ขอดูแลเพราะพระพุทธเจ้าอายุมากแล้ว แต่ตามที่จริงตัวเองก็อายุมากเหมือนกันนะนะแต่ว่าทิฏฐิมานะเนี่ยลืมเจ้าของนะ ว่าพระพุทธเจ้าอายุมากแล้วขอก็ผมขอปกครองสงฆ์ พระพุทธเจ้าบอกว่าเทวทัต เธอเนี่ย เหมือนกับเสลดก้อนหนึ่ง เหมือนกัน เหมือนกับ เสลดที่ที่ถุยออกมานะก้อนหนึ่งท่านเองจะมาดูแลปกครองสงฆ์ได้อย่างไง เป็นพระพุทธองค์พูดแบบ แบบ เด็ดขาดนะ แบบว่า ไม่ได้มองเทวทัตอยู่ในสายตาเลยแล้วลักษณะอย่างนั้นเหมือนขี้เสลดก้อนหนึ่งเท่านั้นเอง นั่นนะพระเทวทัตก็โกรธอย่างมากอีกเหมือนกันนะนะ โกรธให้พระพุทธเจ้านะ แต่ตามไม่จริงพระองค์บอกว่าท่านท่านพูดตามความเป็นจริง เทวทัตไม่มีคุณธรรมอะไรในจิตใจและจะมาปกครองสงฆ์ได้อย่างไรนะ นี่แหละ อันนี้แหละ ถ้าจะว่าไปแล้วคือพุทธะเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ มีนิคไคหะคือข่ม ปักไคหะเนี่ยคือยกย่อง มีข่มและมียกย่อง ในพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าใครผิดเนี่ยท่านก็ดุด่าว่ากล่าวข่ม เป็นอรัชชิตา เป็นอรัชชีเป็นผู้ไม่มีหิริโอตไม่มีหิริโอตตัปปะนะ แต่ยกย่องท่านก็เออนี่แหละ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นี่คือพระอริยะบุคคลนะ พระโสดาสกทาคานาคาอรหันต์ นี่แหละ นี่แหละของพุทธศาสนา เป็นอย่างนั้นนะแต่ถึงยังไงก็ตามนะพวกเราในฐานะปุถุชนลูกหลานทั้งหลาย ให้สำรวมระวัง ข้าโกรธให้ใครก็เหมือนกัน อย่าไปโกรธจนเกินไปรักเกินไป ให้ พอประมาณ พอนึกในใจนึกในใจอืมอีกสักวันหนึ่งนะ ข้าพเจ้าจะต้องถึงจุดจบ จะต้องหนีจากกันอันไหนคือคุณคุณงามความดี ควรจะ เอาคุณงามความดีเข้าหากันไว้ดีกว่านะ ถ้าคิดได้อย่างนั้นดีมากนะลูกหลานนะคณะทาญาติโยมนะ วันนี้หลวงพ่อเอง ให้แนวความคิดแนวหนึ่งสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย ที่อยู่ด้วยกัน เป็นหมู่เป็นคณะมีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติลูกหลานมันต้องมีแล้วล่ะ เพราะเราอยู่ด้วยกันเพราะต่างคนก็ต่าง มี กิเลส โทสะแต่ถึงยังไง ถึงจะมีโทสะก็อยู่ในกรอบ อย่าได้ออกนอกลู่นอกทาง อยู่ใน อยู่ในอยู่ในเตา อย่าให้มันออกอย่าไปกระเด็นไปไหม้ที่อื่นนะ พูดง่ายๆนะให้มันอยู่ในเตาไฟ จากนั้นเราจะทำหุงหาอาหาร เราก็ทำได้นะแต่มันไปไหม้ที่อื่นเสียหายนะไฟนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะไฟกิเลส ก็ให้อยู่ในกรอบของใครของเรา ทำไปไปไหม้คนอื่นนะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ แต่ถึงยังไงก็ตามถ้าเมื่อใช้ก็ให้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ใช้ไฟให้เป็นประโยชน์ ใช้มีดให้เป็นประโยชน์ ใช้ ที่มันเป็นโทษให้เป็นประโยชน์ได้ แต่ถ้าใช้ให้เป็นโทษมันก็เป็นโทษได้นะ แต่ผู้มีปัญญาผู้มีคุณธรรมในจิตใจนะ ใช้อะไรออกไปมันจะมีประโยชน์นะคณะทาญาติโยมลูกหลาน ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเว รามาติกันโต เน โวโต จตุวังภาวันสัพพิติโย วิวัฏ ตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธา ปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุวัฏกาธานาวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาภลวัฏกา วันนาวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสัพพทาทุ ข้าพยาเวลาโสกาสัตุจุปัตถวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสัสสะสยเสธิทานัง ลาภังโสทิ ภาคยังสุขังปาลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิ จยัสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต ทานอาหารฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์จะเข้าไปข้างในนะแต่นี่นะไปบวชพระสามองค์นะวันนี้นะ แต่ญาติพี่น้องทั้งหลายก็ค่อยเข้าไปข้างในหรือว่าผู้ที่ ยังไม่เคยเห็นการบวชพระ จะเข้าไปร่วม ในการบวชพระ สามองค์ก็ได้วันนี้คงจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะเวลาบวชพระวันนี้ เพราะบวชทีเดียวสามองค์เลย